วัสดีทุกคน เต้ วันนี้เราไปหาอะไรตลาดมาทำกินกัน ไปไปกันดีกว่า ครึ่งโลพอ ไปได้แล้วทุกคน ทำให้กินหน่อยนะจ๊ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดจ้า ก็น้ำเดือดจ้ะ แล้วก็ตักฟองออก ทุกคนเสร็จแล้ว ตักมาชิมกัน ว่าจะเป็นยังไง อืม ยอด อร่อยมากทุกคน ลองไปทำกันดูนะ เมนูนี้เด็ด